ยกใหม่ยกใหม่ ติดต้นเตยพี่
จมแล้วจมแล้ว ถ้าขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับต้องส่งต้องส่งเอาจะลองสู้ไหมจะลองสู้ไหม เอาลองสู้มา จะให้รู้เนี่ยครับ เดินหน้าผมฟันธงเลยไม่รอด <laughs> ผมฟันธงเลยหลังจมแล้ว
ต้องถอยต้องถอย
ไม่ไม่จะให้รู้ไงว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยไม่ไม่รอด
เอาริมตลิ่งเลยพี่ริมตลิ่งเลย เดี๋ยวผมลากเอง
อ่ามามา
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นรอนั่นแหละเดี๋ยวผมลงไปด้วย
เดี๋ยวที่ อ่ะมาลองเทคขึ้นครับลองเดินเบาก่อนอันนี้ผมรอบแรกให้เดินเบา
ลองลองติดตรงนี้ดีแล้ว
<laughs> เดินเบามาเป็นอย่างเงี้ยครับอาการมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเดินเบาเดินเบา <laughs> อ่ะเอานี้ตามตามเจ้าของรถว่าเลยนะฮะ เจ้าของรถว่ามาเลย
ก็ทดลองไง นี่คือสวยมากเลยนะ
สนับสนุนโดย Nitto Header Turbo เร็วแรงไร้ขีดจำกัดสนใจติดต่อร้านท่อไอเสียใกล้บ้านคุณหรือโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง Nitto Header Turbo